คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าเขารู้ได้อย่างไร ทุกๆเย็นก่อนที่คุณจะไขกุญแจประตูบ้าน เขาจะมานั่งรออยู่ที่เดิมในเวลาเดิม ราวกับมีนาฬิกาปลุกดังขึ้นในหัว หรือเจ้าเหมียวที่บ้านที่ไม่เคยพลาดเวลาอาหารแม้แต่นาทีเดียว เสียงร้องเมี้ยวเมี้ยวจะดังขึ้นตรงเวลาเป๊ะไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม เรามักคิดว่าพวกเขามีจิตสัมผัส หรือรู้เวลาเหมือนกับเรา แต่ความจริงนั้นลึกซึ้งและมหัศจรรย์กว่านั้นมากค่ะ ศาสตร์ของธรรมชาติวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในสมองและร่างกายของเพื่อนซี้สี่ขา เพื่อค้นหานาฬิกาที่มองไม่เห็น นาฬิกาที่ไม่ได้เดินด้วยเข็มวินาที แต่เดินด้วยแสง กลิ่น และฮอร์โมนแห่งความหิว เมื่อนาฬิกาบอกเวลาห้าโมงเย็น คุณอาจยังไม่รู้สึกหิว แต่สำหรับสุนัขของคุณ ร่างกายของเขากำลังส่งเสียงกรีดร้อง นี่ไม่ใช่เรื่องของการจำเวลาค่ะ แต่มันคือปฏิกิริยาทางเคมี ในกระเพาะอาหารของพวกเขามีฮอร์โมนชนิดหนึ่งชื่อว่าเกรลิน มันทำหน้าที่เป็นวาทยรแห่งความหิว งานวิจัยพบว่า สัตว์เลี้ยงที่กินอาหารตรงเวลาทุกวัน ร่างกายจะเรียนรู้ที่จะหลั่งเกรลินออกมาล่วงหน้าประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนมื้ออาหาร และจะพุ่งสูงสุดเมื่อเหลืออีก สามสิบ นาที ดังนั้นอาการกระวนกระวายที่คุณเห็นไม่ใช่การอ้อนเอาแต่ใจ แต่คือพายุฮอร์โมนที่กำลังโหมกระหน่ำในร่างกาย สั่งให้ระบบย่อยอาหารเตรียมพร้อม น้ำลายสอ กระเพาะบีบตัว ทุกอย่างถูกตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำ แต่สำหรับแมว เรื่องราวอาจต่างออกไป แมวที่กินจุบจิบทั้งวัน ระดับฮอร์โมนนี้จะไม่เคยพุ่งสูงสุด และไม่เคยลดต่ำสุด ทำให้พวกเขารู้สึกอยากตลอดเวลาโดยไม่รู้จบ การกินเป็นมื้อๆจึงอาจเป็นคำตอบที่ดีกว่าสำหรับสุขภาพของพวกเขาค่ะ นอกจากความหิวแล้ว พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังจะกลับบ้าน มนุษย์เราใช้ตามองนาฬิกา แต่สุนัขใช้จมูกดมเวลา ทฤษฎีนี้เสนอโดยอเล็กซานดรา ฮอรวิส เธอบอกว่ากลิ่นคือเครื่องบอกเวลาที่แม่นยำที่สุด เมื่อคุณเดินออกจากบ้านในตอนเช้า คุณทิ้งหมอกจางๆของกลิ่นตัวคุณไว้ เมื่อเวลาผ่านไป กลิ่นนั้นจะค่อยๆจางลง จางลงตามการเคลื่อนที่ของอากาศ สำหรับจมูกอัจฉริยะของสุนัข ระดับความจางของกลิ่นนั้นคือเข็มนาฬิกา เมื่อกลิ่นของคุณจางลงถึงระดับหนึ่ง สุนัขจะรู้ทันทีว่า อ๋อ ความเข้มข้นระดับนี้ แปลว่าแม่กำลังจะเปิดประตูเข้ามาแล้ว สำหรับพวกเขาอดีตคือกลิ่นที่จางหายไป และอนาคตคือกลิ่นใหม่ที่กำลังลอยมาตามลม พวกเขาไม่ได้นั่งรอคุณด้วยความหวัง แต่พวกเขารอด้วยข้อมูลที่แม่นยำจากจมูก แต่ยังมีนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่ควบคุมทุกชีวิตบนโลก นั่นคือแสง ลึกลงไปในสมองของสัตว์เลี้ยง มีกลุ่มเซลล์เล็กๆ ที่เรียกว่า เอส ซี เอ็น ทำหน้าที่เป็นนาฬิกาหลักของร่างกาย คอยปรับจังหวะการตื่นและการนอนให้ตรงกับดวงอาทิตย์ ในอดีต บรรพบุรุษของแมวเป็นสัตว์หากินยามพลบค่ำ ส่วนหมาป่าหากินเป็นเวลา แต่มาอยู่กับมนุษย์ แสงไฟนีออนและหน้าจอทีวีได้เปลี่ยนโลกของพวกเขาไป แสงสีฟ้าจากหลอดไฟอาจหลอกสมองของพวกเขาว่ายังเป็นกลางวัน ยับยั้งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับ ทำให้สัตว์เลี้ยงในเมืองหลายตัวมีอาการเครียด นอนไม่หลับ หรือตื่นตัวผิดเวลา การปิดไฟให้มืดสนิทในเวลากลางคืน จึงไม่ใช่แค่การประหยัดไฟค่ะ แต่เป็นการคืนสมดุลเคมีในสมอง ให้พวกเขาได้พักผ่อนอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ความสามารถที่น่าทึ่งที่สุดคือการสังเกต สัตว์เลี้ยงคือนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยที่เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของคุณทุกวัน พวกเขาจดจำลำดับเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำ เสียงรองเท้ากระแทกพื้น เสียงกุญแจ กลิ่นกาแฟยามเช้า ทุกอย่างคือสัญญาณเตือนที่บอกว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น พวกเขาเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน จนดูเหมือนว่าพวกเขารู้อนาคต แต่จริงๆ แล้วพวกเขาแค่รู้ใจคุณ มากกว่าคุณรู้ใจตัวเองเสียอีกค่ะ เวลาของพวกเขาอาจเดินเร็วกว่าเรา ร่างกายของเขาทำงานหนักเพื่อรอคอยมื้ออาหารต่อไป จมูกของเขาทำงานหนักเพื่อเฝ้ารอกลิ่นของคุณ ทุกนาทีที่ผ่านไปคือการรอคอยที่มีความหมาย เมื่อเรารู้ความลับนี้แล้ว หวังว่าเย็นนี้เมื่อคุณกลับถึงบ้าน คุณจะเข้าใจแววตาคู่นั้นมากขึ้น และใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกันให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณ แล้วอย่าลืมกดติดตามศาสตร์ของธรรมชาติ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใน เอพิโซดหน้า